ที่คุณ ตัดสินใจผิดพลาด คุณจะต้องมี แล้วคุณอย่าไป ว่าตัวเองนะครับ เพราะเราไม่มีประสบการณ์ดังนั้น อาตมาบอกไว้แล้วว่า เราไม่ใช่คนเมื่อวาน เราเป็นคนใหม่เสมอจำไว้เลยรู้หนอคำนี้ไว้เลยนะครับ เราเป็นใครอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรอยู่ จิตเราอยู่ไหน เราไม่ใช่คนเมื่อวานนี้ดังนั้นคุณจะไม่ จะไม่ หดหู่ซึมเศร้า แก้โรคซึมเศร้าเลยนะเราไม่ใช่คนเมื่อวาน เราเป็นคนที่จะต้องตื่นขึ้นมาสู้ต่อไป เราเป็นคนใหม่เสมอสามข้อจำไว้เลยนะครับ สำหรับหนูไว้เวลา ตัดสินใจพลาดพลาดก็คือพลาด พลาดก็ลุกขึ้นมาใหม่ คุณจะรู้เลยว่าเวลาคุณหัวเราะเนี่ยทุกคนหัวเราะยิ้มกับคุณหมด แต่เวลาคุณร้องไห้คุณร้องไห้คนเดียวครับคนอื่นหายหมด จำเรื่องนี้ไว้เลยนะครับ แล้วคุณจะเศร้าเดี๋ยวคุณเป็นผู้หญิงด้วยคุณจะ หลุดจากอารมณ์พวกนี้ไม่ออก ดังนั้นคุณต้องแกร่งจริงๆครับเดี๋ยวมันจะตอนนี้มันยังไม่แกร่งมันยังเก็บ เก็บข้อมูลอยู่ เดี๋ยวพอคุณแกร่งนั่นคือคุณอยู่คนเดียวคุณ หมดทำงานแล้วคุณต้องเช่าหอพักต้องอะไรพวกนี้คุณจะต้องแบ่งเวลา แล้วก็ดูแลจิตตัวคุณเองให้ดีอย่าขาดความอบอุ่น ธรรมชาติเนี่ยต้นไม้ใบหญ้านกนกคุณไม่ต้องไปเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรมันมันไม่มีที่ไง แต่คุณนั่งอยู่ใกล้ธรรมชาติให้มาก ห่างคนให้มาก อยู่กับธรรมชาติให้มากกว่าอยู่กับคน บอกเคล็ดลับไปเลยอยู่กับธรรมชาติให้มากกว่าอยู่กับคน แล้วคุณจะรอดครับ ลูกสาวอายุเก้าขวบมาปฏิบัติครั้งแรกขอหลวงพ่อช่วยแนะนำกรรม